สำนักงานรายงานจังหวัดะวบลราชธานีได้ดำเนินโครงการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนด้านอาชีพประจำปีงบประมาณ2,567เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนอันเนื่องมาจากสาธารณภัยภัยธรรมชาติวิกฤตเศรษฐกิจและผู้ว่างงานให้มีอาชีพมีงานทํามีไรายได้เป็นการชั่วคราว และมีโอกาสได้รับการพัฒนาในการประกอบอาชีพเพื่อต่อยอดอาชีพเดินและรองรับอาชีพใหม่ในอนาคตโดยมีกลุ่มเป้าหมายทั้งหมด40คนงบประมาณทั้งสิ้น1 3 000, 3 9 0 0บาทในการดำเนินโครงการกิจกรรมพัฒนาทักษะฝีมือแรงงานจำนวน2โครงการ2อําเภอดังนี้ 1. การฝึกอบรมหลักสูตรการทำพานใบสีและจัดดอกไม้ณศาลาประชาคม บ้านระเวกางหมู่แต่ตบระเวอำเภอพิบูลบังสาหารจัังหวดอุบลราชธานีระยะเวลาดำเนินการจำนวน5วันตั้งแต่วันที่15-19ถึงวันที่ 19, มกราคม2567จำนวนกลุ่มเป้าหมาย20คน 2. การฝึกอบรมหลักสูตรสาขาเครื่องยนต์เล็กเพื่อการเกษตรณสาราประชาคมบ้านคำสมิงหมู่7ตบเกษมอเภอตะการพืชผลจัังหวดอุบลราชธานี ระยะเวลาดำเนินการจำนวน10วันตั้งแต่วันที่22มกราคมถึงวันที่2กุมภาพันธ์2567จำนวนกลุ่มเป้าหมายทั้งหมด20คน